การวัด ไฟชาร์จนะครับ ถ้าวัดแบบนี้นะครับ มันจะแสดงค่าแค่ครึ่งเดียวนะครับ คือประมาณเจ็ดโวลต์ เจ็ดแปดโวลต์นะครับ แต่ระบบที่ การชาร์จของมันก็คือ สิบสาม โวลต์กว่า สิบสี่ โวลต์กว่าเนี่ย คือให้วัดด้วยการ ใส่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ให้เข้าที่ก่อน แล้วก็แบตเตอรี่ต้องมีการใช้งานได้นะครับ มันถึงจะได้ค่ามาตรฐานที่เราคุยกันนะครับ เช่นไฟชาร์จ สิบสาม โวลต์ไหม สิบสี่ โวลต์ไหมเนี่ย บางคนไม่ได้ ต่อขั้ว ให้ครบนะครับ มันก็ได้เท่านี้นะครับ มันจะทำให้ท่านนะหลงทางได้ ไปเปลี่ยนมัด ไปเปลี่ยนแผ่นชาร์จได้ เพราะว่าตัวเองไปวัดแล้วได้แค่เจ็ดโวลต์ แปดโวลต์อย่างเงี้ย ทำไมมันไม่ถึง สิบสอง สิบสาม เหมือนที่เพื่อนๆบอกกันนะครับ จำไว้นะครับ คือวัดต้องใส่ขั้วบวกขั้วลบให้ครบ แล้วแบตเตอรี่ต้องใช้งานได้นะครับ แล้วก็ดูค่าว่ามันอยู่ในค่ามาตรฐานไหม จากเมื่อกี้นะครับ เจ็ดโวลต์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ใส่ขั้วแบตครบแล้วเห็นไหมครับ มันขึ้นมาเป็น สิบสาม โวลต์กว่า ก็คือค่านี้ที่เราคุยกันในกลุ่ม ค่าสากลที่เราพูดกันชาร์จ สิบสาม โวลต์ สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่คือค่าที่ปกตินะครับ อ่า ใส่ขั้วครบนะครับ ถ้าใส่ไม่ครบมันจะขึ้นครึ่งเดียวนะครับ อ่า